ไปแล้ว เออเบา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  เออ เบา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  สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม วันนี้ก็มาดูความสนุกนะครับผม เต็มรูปแบบ มาดูว่ามิ่ง จะพาแม่แม่ไปทำอะไรนะครับวันนี้ มาลุ้นกันนะครับ ไอ้ มาครับ ไปแล้วไปแล้ว คนยังต้องแต่งต้องว่าเสียงเพิ่น เริ่มมีเสียงเริ่มมีนี่เนี่ยครับ เอาเอา หางฉี่แล้วหางฉี่แล้ว หางฉี่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอา ไปแล้วไปแล้ว ถ้าเดินครับ เอาทำไงต่อมิ่งทำไงมิ่งทำไง หันตูดหันตูด หันตูดใส่แล้ว หันตูดใส่พี่แล้ว เอาหันตูดใส่พี่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยป้าสั่งเลยอย่างนอนกลมกลมบอกเลยฮึบ เอาเอา เอาแล้วเอาแล้วเช็คใหม่ก่อนใหญ่บ่มิ่งใส่ใหญ่บ่ไอ้จับเบิ่งเนี่ย ใหญ่บ่ไอ้จับเบิ่งเนี่ย โอ้หันตัวใส่ไอ้อย่างเดียวบัดนี้เอาเอาเอา โอ้ย มือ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  เบิ่งมือเพิ่นเฮ้ยได้ยินข่าวว่าใหญ่บ่ใหญ่บ่ จับเช็คเบิ่งกันนะ โอ้ดูตูดครับ ตูดใหญ่แฮงโอ้เต็มจอเลย เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว เออเบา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  เออ เบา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  เออ เริ่มมีเสียงแล้วเริ่มมีเสียงแล้ว คุณว่าแต่คุณแม่เพิ่นเดินเออ มาคุณแม่ คุณแม่มามามา เออแม่ครับ ผมไม่เรียกพูดน่ะเสียงเอออีกไม่หอเหลืออีกเออพะนะ เอ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปทางพุ่นไม่ไปเล่นหรอกฝั่งนี้เออไปเล่นฝั่งในบ้านเออไป ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะท่าทางพุ่นน่ะ เอ้ย ไปได้อีกไม่ยังแค่นี้หรอปะนี่ คุณแม่ไปเรียนนะพี่ดาวคุณแม่ เอ้า เฮ้ย ไปแล้ว ไปไปพี่ดาวเร็วๆไปเรียนน้ำพี่คุณแม่พี่มาเรียนน้ำแม่ พี่มาเรียนน้ำเรียนหนีโอ้ย <coughs> เรียนหาแม่เลย อยู่พุ่น โอ้ไปแล้วไปแล้วเด้อหึหึหึมีการโยกถอยอีก ถอยอีก เฮ้ยนี่พ่อ มือหน่อยเพิ่นจะจับหาหยัง ว้าวว้าวว้าว ปุ้งจีปุ้งจีปุ้งจีเบิ่งแล้วเป้าหมายเล็งใส่ปุ้งจีเบียดเนี่ย เป้าหมายแล้วเนี่ย เล็งใส่ปุ้งจีเลย ไป เออ โอ้ยยางออกบ้านอยู่จักพาพ่อไปเดนี่ เอา ออกกำลังกาย ไปแล้วไปแล้วไปไม่แล้ว ทำใจได้แล้วมาแล้ว
แล้วพ่อตีพี่ดาวให้เร็ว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 
ทำใจกลับมาแล้ววันนี้
เร็ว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 คนเก่งเร็ว นี่ก็พี่ดาวพี่ดาวไปจับกันแม่ไปจับกันเห็นปะ
<laughs> เรียน
ไอ้เจ้าบาทแล้วน่ะ
เรียนไปฟ้องแม่เลยเมื่อกี้
เออไปฟ้องแม่เลยวันนี้แม่
โอ้ยเอา
เอาไปเล่นถอยดากไป ตดใส่เจ้าบาทเนี่ยมิง
<laughs>
ตด อ่าขาหลัง มันมาท่านเห่าไปเลยวะ อ่านั่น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 น้องเก็บ
ยืนนิ่งเลย โอ้ย
แบ่งให้น้องเล่นน้ำแบ่งให้น้องเล่นน้ำ
เอายืนนิ่งเลยบาดนี้
โอ้ยดมดาบดมดาบดาวโอ้
<laughs>
โอ้ลูกกูโอ้โอ้ไปแล้วไป
เอาเอา
อันนั้นก็เล่นเล่นเล่นแห้งคนเว้ย
<laughs>
เดี๋ยวก็ค่อยเล่นได้แม่น้องย่าน
ไปก่อน ไปแล้ว เอา ไปดีป่ะเนาะทำทางงอนทำทางงอน งอนแล้วงอนแล้วเฮ้ย เด็กหน่อยงอนเด็กหน่อยงอน
มึงแทงมึงขาเพิ่นกับมิ่งนะพี่หยาเล่นก็เล่นทุ่มเทเว้ย
<laughs>
เล่นจนน้องย่านเว้ยเออจะจะจะสิ
มวนมวน ไปแล้วสิไปได้นอนนี่
สักไล่พี่นะเร็วสักไล่พี่นะเร็ว เพิ่นอยากเล่นอยู่บ่บ่ทันมวนปานใด
อืม เมียนครับท่านมวน
เออ
ท่านมวนเลยนี่ ไปแล้ว ย่างออกกำลังกายไป ไปจอย
โอ้ขาหลังโอ้นอนก็ยังมีขาหลังได้อยู่
ออกกำลังกายแล้วโอ้ย ไปไปไปสายไฟมัน ถอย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  เอ้ยสายไฟ
ไปตัวเฮ็ดงานให้เขา
ไปแล้ว
บ้านก็ไม่ได้ไปดิ
หางยกอย่างเดียวอย่าตดเด้อนี่ อย่าตดเด้อ โอ้สอนเสียงวะลบเสียงก่อนเออ ไปแล้วไปแล้วหันตูดหันตูดหันตูดแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
แล้วมาหันหน้าเขาเนาะ
หันตูดใช่แล้ว
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
หันหน้าใส่นี่สักไล่คือจังเหมือนนั่นไหมสักไล่พี่ดาวไหม
ลืมแล้ว
รีบเร็ว
โอ้ เออ
โอ้
เออ
ไม่ปาบสิครับปาบสิครับ ปาบสิครับอย่าเป็ดน้องน้องสิมาเล่นน้ำอีก ให้น้องเล่นน้ำแบ่งให้น้องเล่นน้ำ
เอ้ยหน่อยรีบบอกพี่ดาวเฮ้ยอย่าไปจับของพี่ดาวโอ้ ไปเช็คอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้วย่างแบบ
ตาก็ยังสั้นเส้นอยู่
ไปไหนเอาไป ตายังแบบยืดยืดอยู่
ตาเปื้อๆอยู่
ไปแล้วย่างเหรียญแล้วออกกำลังกายออกกำลังขา
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังโอ้ เฮ็ดหยังโอ้
เอาจุบยายก่อน ไป
เศร้าซะเด้อ
ฝ่าเช่าฝ่าเช่า
เศร้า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 
คนหนึ่งก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ